สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบกับอุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ คลิปนี้เนี่ยอุ๋ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง นี่เจ้าคามิเน่นะคะ คือ ไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ ไม่ได้แบบไปจับที่ตัวต้นเขา คือมองผ่านๆเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยคือเขายังปกติมากเลยนะคะ แต่ว่าคือข้างล่างเนี่ยเขาไปหมดแล้วนะคะ เนี่ย มันแห้งไปหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้อุ๋ยก็จะมาแก้นะ นี่เป็นมันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้เนี่ยหลุดไปเลยอ่ะ โอ้หลุดไปแล้ว ไปเก็บมาแล้วนะ ดูสิ เนี่ย มันแห้งไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวอุ๋ยจะลองคีบในดินออกมาดู ค่ะก็คือรากเนี่ย คือถอดออกมาเราก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าที่โคนเนี่ยมันเป็นขาวขาว ขาวขาวอย่างเงี้ย คือตอนนี้ก็ดูไม่ออกแล้วนะคะ ว่ามันเป็นอะไร เพราะมันแห้งไปแล้ว ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ก็ อุ๋ยว่าข้างบนเนี่ย เขายังได้อยู่เนาะ อุ๋ยจะมาตัด ใช้คัตเตอร์ค่ะ ตัดเลยนะคะ ค่อยๆตัด หั่นไปก่อนเลยนะคะ อุ๋ยจะหั่นไปเลย คือมันกินไปถึงข้างในแล้วอะค่ะ อุ๋ยว่าต้นนี้ก็ไม่น่ารอดนะคะ เดี๋ยวอุ๋ยจะลองตัดอีกนะคะ นี่ข้างในมันเป็นแบบนี้เลย คือมันกินไปถึงแกนข้างในแล้วนะคะ เพลี้ยไฟนะคะ จะเป็นแมลงที่มีขนาดเล็กมากๆ คือเท่าที่เราเจอเนี่ยที่มันเดินอยู่คือแบบ อันนี้คือต้องขยายอะค่ะ ถึงจะเห็น เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นมันเลยนะคะ คือเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมาก คือมันจะไปดูดกินน้ำเลี้ยงอะค่ะ ในส่วนต่างๆของต้นนะคะ คือถ้าสังเกตภายนอกเนี่ยก็คือว่าผิวต้นจะซีด จะมีจุดสีขาวหรือสีเหลืองเนาะ แต่ว่าอันนี้คือ ต้นคามิเน่เนี่ยมันมีหนาม ซึ่ง เราก็ไม่เห็นตัวลำต้นมันเนาะว่ามีแบบอะไรที่มันผิดสังเกตนะคะ วิธีป้องกัน วิธีกำจัดเพลี้ยไฟเนี่ย คือเขาบอกว่าต้องฉีดพ่นด้วยสารประเภทดูดซึมอย่างนิโคตินซัลเฟต นะคะ
เศร้าเลยอ่ะ คือแบบไม่รอด คือมันกินไปถึงแกนตรงหัวแล้วอะค่ะ เนี่ย คือมันกินไปแบบถึงข้างในแล้วอะเมื่อกี้ที่เอาให้ดูคือแบบ เดินกันเป็นพาเลทเลย ซึ่งแบบ เราเผลอไม่ได้จริงๆอะค่ะ เผลอไม่ได้จริงๆเนาะ คือ ด้วยความที่แบบเวลาที่เรามีแคคตัสเยอะๆบางทีเราอ่ะก็ดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ คือพอเราไม่เห็นอีกทีนึงบางทีมันก็แก้ไม่ได้แล้วอ่ะ ค่ะ ก็ อย่างเมื่อกี้นะคะ เจ้าคามิเน่ต้นเนี้ยคือจริงๆอ่ะตั้งแต่อุ๋ยซื้อมาอุ๋ยยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาเนาะล็อตเดียวกันที่ซื้อมาเนี่ยอุ๋ยก็ทยอยเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ เหลือเจ้าคามิเน่อยู่ไม่กี่ต้นนะคะ แล้วก็ซึ่งเสียใจมากๆที่สูญเสีย เป็นการสูญเสียที่แบบว่าต้นนี้ชอบมากเลยนะคะ ทำใจยากมากเลยอ่ะ คือมันมีต้นเดียวเนาะแบบคือตอนนี้แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้แก้ได้อย่างเดียวคือใช้เงินแก้นะคะ ใช้เงินแก้ไขปัญหาไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้อง เดี๋ยวอุ๋ยก็คงจะต้องไปหาซื้อต้นใหม่มาเนาะ เพราะว่า อุ๋ยมีต้นเนี้ยที่คามิเน่สีเนี้ยอยู่แค่2ต้น แล้วต้นเนี้ยตายไป1ต้นเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปหาใหม่นะคะ คือถ้าเราเจอซึ่งมันก็เจอได้ยากมากเลยเนาะ ขนาดอุ๋ยเนี่ยมี แว่นขยายคือ มันพูดยากอะค่ะ มันดูยากจริง คือถ้าเราไม่ถอดกระถางออกมา เราจะไม่มีทางรู้เลย ดังนั้นเนี่ยวิธีป้องกันนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่เราได้ไม้มา เราควรจะรีบเปลี่ยนกระถางนะคะ คือเราไม่รู้ว่าดินที่เขาปลูกมาเนี่ยมันนานแค่ไหนแล้ว มันเสื่อมสภาพหรือยังเลยนะคะ สารอาหารก็คืออาจจะไม่มีแล้ว อาจจะมีแบบโรคหรืออาจจะมีศัตรูพืชเนี่ยแฝงมาด้วยนะคะ ก็คืออันนี้คืออุ๋ยผิดเองที่แบบไม่รีบเปลี่ยนนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้เนาะก็คงทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนแรกอุ๋ยก็ว่าจะมาตัด <laughs> หัว จะตัดส่วนที่มันเสียเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็ทายาเร่งราก แล้วก็เอามาชำใหม่นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็คือ แม้แต่หัวก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ อุ๋ยฝากกด Subscribe อุ๋ยนะคะ เพื่อติดตามสาระดีๆนะคะ นี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ